สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องของขวัญแฟมิลี่ จะมาแกะกล่องแล้วก็ทดลองการใช้งานของเครื่องมือไร้สายตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเป่าลมไร้สายของยี่ห้อ Tanzu นะครับ เป็นแบรนด์จีน โอ้โห เป็นแบรนด์จีนนะครับ ผมก็ได้ทำการแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกันเลยนะครับ นี่ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้มันเลยนะครับ ของยี่ห้อ Tanzu ก็ทำให้เราเก็บ เครื่องมือได้ง่าย แล้วก็ขนย้ายได้สะดวกนะครับ แกะออกมาก็จะเจอ คู่มือนะครับ user manual 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมี อุปกรณ์ของเขาที่มีจำหน่ายอยู่นะครับ ก็มีเยอะครับ แล้วก็ แท่นชาร์จนะครับ ของยี่ห้อนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เขาจะให้แท่นชาร์จหมดเลยนะครับ ไม่ได้เป็นให้แค่เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จมาธรรมดานะครับ แบบนี้มันก็ชาร์จได้เร็วกว่านะครับ มัน 0.8 แอมป์นะครับ แท่นชาร์จของเขา โอเค แล้วก็พวกอุปกรณ์ ข้อต่อที่หัวเป่านะครับ เป็นหัวเป่ากว้างนะครับ แล้วก็หัวดัดท่อนะครับ แล้วก็หัวเป่าเล็กๆสำหรับเหมาะในรูหรือที่แคบๆนะครับ แล้วก็เจ้าพระเอกของเราก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ด้ามจับเมื่อจับแล้วก็ให้ความรู้สึกถนัดมือ วัสดุนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ จับแล้วก็ มันจะไม่ค่อยลื่นนะครับ ช่วยในทำงานให้มันรู้สึกกระชับมือนะครับ เวลาทำงานแล้วเกิดเหงื่อออกก็จะไม่ลื่นนะครับ แบบนี้ นี่ก็จะเป็นมอเตอร์ brushless แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ของเขานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสติกเกอร์แปะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว นูนๆออกมานะครับ ลงเป็นสีขาว ส่วนระดับความแรงก็จะมี 2 ระดับนะครับ เป็น High กับ Low นะครับ 2 เกียร์ ตรงนี้ก็เป็นช่องเป่าลมร้อน แล้วก็ปุ่มตัวนี้จะเป็นเหมือน safety ก่อนที่เราจะเหนี่ยวไกได้เราต้อง กด safety ไปด้วยแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วโป้ง หรือฝั่งนี้ก็ใช้นิ้วชี้แล้วก็ แบบนี้ได้แล้วแต่คนถนัดแบบไหนนะครับ ปุ่มนี้ก็อีกหน้าที่ของมันก็คือถ้าเรากดสุดแล้วก็แบบนี้นะครับ มันก็จะล็อกนี่ล็อกไปในตัวแบบนี้ เราไม่ต้องกำอยู่ตลอดเวลา เวลาเป่างานนานๆ ประมาณนี้ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นเซตแค่นี้นะครับ เป็นตัวเปล่าไม่มีแบตเตอรี่ ซึ่งผมมีแบตเตอรี่อยู่แล้ว ผมได้มาในราคาไม่ถึง 900 บาทนะครับ แบตเตอรี่ผมก็มีอยู่ 10 เซลล์ 15 เซลล์ แล้วก็ 20 เซลล์ แบบนี้ สำหรับยี่ห้อนี้นะครับ สามารถใช้แบตเตอรี่ร่วมกันกับของ Makita ได้ ส่วนแบตของเขาก็จะมีหลายหลายขนาดหลายเซลล์ หลาย C ให้เลือกนะครับ ลองเข้าไปดูในเพจของเขาได้เลยครับ เดี๋ยวไปทดลองกันเลยนะครับ ยาวไปเดี๋ยวน่าเบื่อกันครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเป่าใช้งานโดยที่จะเอาข้อต่อตัวนี้ออกมานะครับ เป็นข้อต่อที่ ติดตั้งต่อผิดนะครับ ก็ต้องการเอาออกมา ซึ่งถ้าเอาออกมาได้ก็จะสามารถใช้งานได้อีก เดี๋ยววันนี้จะใช้คู่กับแบตเตอรี่ 10 เซลล์ แล้วก็ตัวนี้เป็นขนาด 10C นะครับ ซึ่ง 10C ของเขาก็จะระบุว่ามันมีตั้งแต่ จำไม่น่าจะ 3C 5C อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ 10C จะเป็นสูงสุดของเขาของแบรนด์นี้ ถ้าค่า C เยอะๆ มันก็จะทำให้แบตเตอรี่ใช้งานได้อึดขึ้น ทำงานได้ยืนยาวขึ้น ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวลองใช้งานกันเลยครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไป ข้อดีของแบรนด์นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้งานคู่กับแบตมากิต้าได้นะครับ นี่ใส่แบตแล้วก็ทดลองใช้งาน นี่นะ ก็ถ้าเป็น ตรงนี้ High แล้วนะครับ High ก็ลมจะแรงค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แต่มันก็แรงสู้กับพวก เครื่องเป่าลมร้อนที่เป็นสายไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะได้ความ สะดวกนะครับ ความเราไปหน้างานต่างๆ เราไม่ต้องลากสาย นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวทดลองใช้งานกันเลยดีกว่าครับ แล้วผมก็จะใช้คู่กับหัว เป่าแบบนี้ดูก่อนนะครับ เพราะผมก็ยังไม่เคยได้ลองใช้งานนะครับ ยังไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็ ทำไปพร้อมๆดูกันไปเลยนะครับ ใช้หัวเป็นหัวดัดท่อแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะเข้ากับ ขนาดของท่อ1นิ้วพอดีแบบนี้นะครับ มันจะได้กระจายความร้อนได้ทั่วๆ หรือเปล่า แบบนี้นะครับ มันเป็นหัวตัวนี้มันเหมาะกับขนาดมันขนาดเท่ากับขนาดท่อ1นิ้ว PVC 1นิ้วพอดีเลยนะครับ แล้วก็เอามาเกี่ยวแบบนี้แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จนกว่าจะร้อนแล้วก็กาวละลายแล้วก็ดึงออก น่าจะดึงออกมาได้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยลอง ซึ่งเมื่อก่อน ผมก็จะใช้วิธีเอากาวประสานท่อนะ กาวประสานท่อทาแล้วก็จุดไฟลนให้มันเป็นไฟติดแล้วก็กาวข้างในมันก็จะละลายแล้วเราค่อยดึงออก แต่แบบนั้นมันก็บางทีมันก็เสียไปเลยครับ ร้อนเกินมันก็จะละลายเสียแล้วก็ใช้งานไม่ได้เลย หรืออีกวิธีผมก็ตัดแล้วก็ใช้ใบตัดเลื่อยตัดทีละชิ้นแล้วก็ค่อยแงะออกนะครับ หรือบางคนก็ใช้วิธีการต้มน้ำร้อนลวก นะครับ ซึ่ง ข้อต่อบางตัวมันก็ไม่ได้เสีย ถ้าเราเอาออกมาได้เราก็จะสามารถใช้งานต่อได้ เดี๋ยวทดลองดูกันเลยครับ เดี๋ยวเอาเบอร์โลดีกว่าครับ เอาระดับโลมันจะได้ เดี๋ยวแรงไปเดี๋ยวข้อต่อเสียครับ เดี๋ยวมันเสียผิดรูปนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเสียไหมนะครับ เดี๋ยว คลิปยาวเกินผมก็จะตัดแล้วก็ สปีดความเร็วเป็นช่วงๆนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ตอนนี้ก็ประมาณ 3 นาทีแล้วครับ ยัง กาวเริ่มละลายแล้ว เดี๋ยวน่าจะไม่เกิน 5 นาทีน่าจะแกะออกได้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกัน เนี่ยครับ ประมาณ 3 นาทีมันเริ่มโยกได้แล้วครับ อึ๊บอึ๊บ นี่กาวเริ่มเห็นแล้วนะครับ อุ้ยร้อน เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน นี่นะครับ มันเริ่มโยกได้แล้วครับ น่าจะออกครับ อึบอึบ กล้องไม่โฟกัสอีก นี่เริ่มโยก ผมไม่มีแรงอะถ้ามีแรงออกแล้วครับนะ ยังไม่ออกครับ เดี๋ยว มันแค่โยกได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเป่าเข้าไปด้านในดูก่อนนะครับ เพราะว่า ตรง ข้างในสุด กาวมันยังไม่ละลายครับ เดี๋ยวใช้หัวต่อเล็กดีกว่าครับ เดี๋ยวเกลียวมันเสีย เป็นกาว แบบนี้ มันตัดนะเพื่อนๆ น่าจะตัดเพราะแบตเตอรี่ ผมก็เปลี่ยนเป็นแบต15 เซลล์แล้วนะครับ ก็มันจะใหญ่กว่านะครับ นี่ค่อนข้างในก่อนนะครับ พอเราแกะออกช้ามันก็คลายความร้อน ต้องเป่าเพิ่มฝั่งที่ยังไม่ออก นี่นะครับ น่าจะหลุดแล้วครับรอบนี้ นี่หลุดแล้ว ถ้าเบี้ยวแบบนี้เราก็หาท่อ1นิ้วมาใส่นะครับ ให้มันกลับไปอยู่ขนาดเดิม ถ้าข้อต่อตัวที่เราเป่าออกมันเสียนะครับ มันบิดเบี้ยว มันผิดรูปแบบนี้เราก็ใช้ ท่อที่เป็นขนาดเดียวกันมาสวมแล้วก็เป่าให้มันร้อนอีกครั้งนะครับ มันก็จะกลับไปในรูปเดิมได้ เรียบร้อย แกะออกแต่ก็ค่อนข้างใช้เวลานะครับ เพราะผมก็ยังไม่ถนัดใช้กับเครื่องตัวนี้ ไม่รู้ว่าจังหวะการเป่าขนาดไหนมันถึงจะพอดี กลัวว่ามันจะร้อนไป เบาไป เดี๋ยวมันจะทำให้ ข้อต่อมันเบี้ยวผิดรูปนะครับ ก็สำหรับ ข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็มันพกพาง่ายนะครับ แล้วก็ ใช้งานพกพาง่ายใช้งานสะดวกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องลากสายไปหน้างานในสวนสำหรับชาวสวนทุเรียนที่ มีปัญหาเรื่องข้อต่อแตกบ่อยๆ ต้องต่อท่อบ่อยๆ ก็ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมาก แต่ข้อเสียมันก็มี ก็คือมันเป็นแบบแบตเตอรี่ความร้อนมันจะ ร้อนช้ากว่าลมแรงลมเบากว่าน้อยกว่า แล้วก็แบตเตอรี่ก็ มันตัดบ่อย เพราะว่ามันเป็นเครื่องแบบนี้มันจะใช้กำลังไฟค่อนข้างสูง เพราะว่ามันเป่าคอยร้อนออกมาเพื่อจะให้เกิดลมร้อน ก็จะใช้พลังงานค่อนข้างสูง อย่างเมื่อกี้ผมใช้ตัว 5 เซลล์ 10 เซลล์ ผมใช้ตัวนี้นะครับ น่าจะ 10 เซลล์แหละ ก็ มันตัดไปนะครับ ตัดไปครั้งนึง แล้วก็ผมก็ใช้ตัว 15 เซลล์อีกทีนึง 15 เซลล์อีกทีนึง มันก็ยังไม่ทันตัด ผมก็เลยลองเอาตัว 20 เซลล์มาดู ปรากฏว่าพอใส่ 20 เซลล์ เครื่องมันทำงานได้แรงกว่าทั้งที่เป็นเบอร์เดิมนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูก็ได้ ตอนนี้เป็นเบอร์ low อยู่นะครับ เบอร์ไฮ ครับเดี๋ยวลองฟังเสียงของ 10 เซลล์กันบ้างนะครับ 10 เซลล์มันจะเบากว่านะครับด้วย ปริมาณจำนวนแบตเตอรี่ที่น้อยกว่า นี่มันจะเบากว่าชัดเจนเลยนะครับ แต่ไม่ทราบว่า ในคลิปมันเสียงจะต่างกันไหมเดี๋ยวเบอร์ไฮ นี่เสียงมันจะต่างกันเลยนะครับตัดอีกแล้วแสดงว่าแบตน่าจะหมดแล้วเพราะมันกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับเครื่องมือแบบนี้ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญแฟมิลี่ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ